ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน ห่างหายกันไปนะครับบ่ได้มาพ้อกันอ่าเลขออกก็บ่ได้มาสรุปให้นะครับบ่ได้มีเวลา นะมื้อนี้อ่าเดี๋ยวเจียดเวลามาลงให้นะครับ อ่า เป็นเด่นบนก่อนเนาะเด่นบนจากสองสูตรนะครับแต่จริงสูตรเฮ็ดไว้เบิดแล้วนะ เด่นบนสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับเดี๋ยวจังมาอ่าเอาสูตรที่หนึ่งไปก่อนนะ เบิ่งมันสิเขาหลักใดนะครับมันจะมาหลักไหน สูตรแรกนะครับสูตรหนึ่งนะสังเกตว่ามันมันจะมีเลขอยู่สี่ตัวแต่จริงผมใช้แค่สองตำแหน่งนะครับ ใช้สองตำแหน่งบวกกันก็คือ ร้อยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนนะครับ <coughs> บวกหน่วยบนสามครั้งนะครับ ใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยสามครั้งนะครับ เนี่ย หนึ่งบวกหกบวกหกบวกหกนะครับหก เท่ากับสิบแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้านะครับให้เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะ ได้เท่าไหร่ให้เพิ่มหนึ่งลดหนึ่ง อันนี้คือกันเนี่ย เบิ่งว่านี่ก็ได้ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้เลขสี่นะครับสี่ก็ต้องอ่าอยู่ตรงกลางนะเอาไว้ตรงกลาง อ่าเบิ่งงวดแรกที่มันเข้านะครับเป็นสูตร สูตรเก่านั่นแหละ นะ เอ่อ งวดแรกนะครับหนึ่งบวกหกบวกหก มันเท่ากับอ่าได้ได้เก้านะครับเพิ่มเป็นศูนย์ลดเป็นแปดได้แปดเก้าศูนย์ ศูนย์นะครับมาตำแหน่งหลักสิบ อ่า ต่อไปนะครับได้แปดเก้าศูนย์อีกเก้า มาตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ อ่าต่อไป สิบ สิบคือเลขศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่งลดเป็นเก้าได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ มันจะมาตำแหน่งสิบหรือหน่วยนะให้พี่น้องไปพิจารณานะครับ เข้ามาทั้งหมด จริงๆมันเข้าหลายก็นี่อยู่เด้แต่ผมผมย้อนให้ บ่ไกลนะให้พี่น้องไปเฮ็ดจังแต่งวดนี้เดี๋ยวซูมให้เบิ่งก่อน คือก่อนหน้านั้นมันก็สิมีเข้ามีหลุดนะแต่ว่ามันก็เข้ามายาวกว่ากว่าที่ให้เบิ่งอยู่เนี่ย เห็นบ่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเป็นเลขหนึ่งนะครับเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้าออกสี่ศูนย์ห้านะครับ ห้า สามสิบห้า ห้าไปบวกสี่เป็นเก้าออกเก้าสี่นะครับ สี่คูณสามเป็นสิบสองได้เลขสอง สองบวกห้าเป็นเลขเจ็ด เจ็ดไม่มามันมาแปดนะ มันเดินยาวอยู่นะครับแต่ว่าผมเอามาให้แค่เบิ่งแค่ ไอ้นี่ เดี๋ยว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 พืชนานลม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  เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ เฮ็ดอยู่ข้างนอก ลมกระแห้งกล่องกระสัน มุนอุยปุยเอารถ ผมเอามาให้เบิ่งแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบสองไอ้จริงมันเขายาวกว่านี้อยู่นะ นี่แหละสูตรมันก็ได้ร้อยบนบวกหลักหน่วยบนสามครั้งนะครับก็ตามที่บอกกันละ อ่าที่นี่มาเขียนใส่อันนี้เข้าไว้ก่อน นะครับ สิบหน่วยนะได้ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เอ่องวดวันที่ออกสิบหกอยู่บอก ออกสิบหกอยู่ดอกเนาะ สิบหก ทับ สี่ ทับ หกหกเนาะ บนนะครับ เลขบน เขียนเอาสิละ ออกจากกล้องเนี้ยกระซังมัน อ่าเด่นสิบหน่วยนะครับ เขียนไว้ก่อนเด่น สิบหน่วย สูตรเมื่อกี้นะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่งนี่มาสิบหน่วยนะครับ อ่าทีนี้มาเบิ่งสูตรที่สองนะ สูตรที่สอง อันนี้สูตรหนึ่งให้เบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่ อ่ะทีนี้มา สูตรสองนะครับสูตรสองนี้ จะใส่แค่สองตำแหน่งนะครับบวกกันเป็นสูตรง่ายๆนะครับ สูตรง่ายๆใส่แค่สองตำแหน่งบวกกันก็ลงให้ตลอดอยู่สูตรนี้ก็ได้ นะเป็นเด่นบนนะครับ เด่นบนสูตรนี้นะครับแสนบวกสิบบน แสนบวกสิบบนนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ นับไปเลยนะครับอันนี้ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลดนะครับ สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสามได้สาม สี่ ห้านะครับ สาม มาตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ให้เด่นบนสองสูตรเดี๋ยวเขาเขาจะจะไปจับส้นกันนะครับว่ามันเข้าสิบหน่วยเนาะ สังเกตว่าสามนะครับ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งก็หนึ่งสองสาม สิเอาเลขสองหรือเลขสามล่ะเพราะว่ามันออกสามสามสองนะ อ่ะ วงทั้งสิบทั้งหน่วยเลยก็ได้เพราะว่าเขาหาสิบกับหน่วยเนาะ แสนก็คือเก้านะครับบวกสิบบนคือเลขสามนี่เห็นไหมแต่หลักแสนผมบอกได้มาให้เบิ่งได้ เก้าบวกสามเป็นสิบสองได้สองสามสี่ออกเจ็ดศูนย์สาม สามมาที่หลักหน่วยนะครับ อันนี้เขาที่เลข สองอ่ะเอาเลขสองก็ได้เอาหลักหน่วยเนาะ สาม หลักหน่วย แล้วก็ต่อไปนะครับเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้าได้เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งออกหกหกเก้า เก้ามาที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ เก้า นะครับหลักหน่วย เดี๋ยวผมจะไอ้บอกอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งนะ อ่าถ้าพี่น้องที่ติดตามอยู่ก่อนก็ที่หูอยู่นะครับว่ามันเป็นแบบใด อ่าสี่บวกหกเป็นสิบได้ศูนย์หนึ่งสองนะครับศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์ มาที่ตำแหน่งหลักสิบนะครับหนึ่งไปหลักร้อยก็สามมันหลักร้อยเขาเขาบ่ทันหานะครับ ยังเข้าสิบหน่วยนะเพราะว่าเขาหาสิบหน่วยเนาะหกบวกศูนย์ได้หกนะครับ หกเจ็ดแปด ออกหนึ่งศูนย์หกหกยังมาตำแหน่งที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปนะครับ เก้าบวกศูนย์ได้เก้าก็เขาก็ยิ่งยิ่งไปเลยนะเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ออกเจ็ดแปดเก้า เก้ามาที่หลักหน่วยส่วนมากนะไอ้ศูนย์นี่มันสิมาหลักหน่วยนะครับ มาหลักสิบอยู่ อันนี้บนถ้าเกิดว่าบนนับตัวนี้ก็สิมาหลักสิบอยู่งวดเดียวที่เหลือนี่ก็สิ น่าจะเป็นหลักหน่วยนะ สิบมันก็มาบ้างอ่ะแหละอ่าแปดหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าได้เก้าศูนย์หนึ่งออกแปดศูนย์ห้านั่นบอกปุ๊บมาปรับเลยศูนย์ไปที่ตำแหน่งหลักสิบนะครับ ขอให้มันมาสิบกับหน่วยครับมันบ่ส่วนกระจับยัดใส่กันรวด เอ่อสามบวกศูนย์ ได้สามนะครับเป็นสามสี่ห้าออกศูนย์เก้าสาม สามมาหลักหน่วย กลับมาที่หลักหน่วยคือเก่านะครับ หลักแสน คือเลขแปดนะครับบวกหลักสิบบนคือเลขเก้าเนี่ย แปดบวกเก้า เป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดแปดเก้า ออกหนึ่งเก้าหก เก้ามาที่หลักสิบ หาสิบกับหน่วยเนาะ เอาง่ายๆสิละไม่ต้องบวกกันหลายตำแหน่งนะครับปวดหัว แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้เก้าศูนย์หนึ่ง ออกที่สี่หนึ่งหนึ่งอ่ะ สี่วงกับสิบหรือวงหน่วยล่ะอ่ะวง วงนำกันรวดพอมันออกเบิ้ล นะ เดี๋ยวที่นี่ผมจะให้เบิ้งเลยศูนย์นะครับ มันสิมาแรกๆนี่มันจะมาแค่สองตำแหน่ง นะครับเก้า ศูนย์ สาม นี่มันเริ่มมางวดนี้นะครับ ที่ว่าต้องใช้ถึงสามตำแหน่งปกติแล้วใส่แค่สองได้สามกับสี่ได้หนึ่งกับสองได้สองกับสามนะเก้ากับศูนย์ได้ศูนย์กับหนึ่ง หกกับเจ็ดเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์นะสามกับสี่ที่ใส่แค่สองตำแหน่งที่งวดนี้มันเป็น อ่า ต้องเพิ่มให้มันเป็นสามตำแหน่งเจ็ดแปดเก้านะครับ ออกหนึ่งเก้าหก แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้เก้าศูนย์หนึ่งเห็นป่ะตำแหน่งที่มันมากก็คือพวกนี้ละ นะครับแต่มันก็มาได้ทุกตำแหน่งแหละอธิบายฟังต่างหากซื้อนะอันนี้มันบ่เกี่ยวกันดอก สองบวกหนึ่งเป็นสาม ได้สามสี่ห้า เห็นบ่บาทนี้ ไปที่หลักร้อยนะครับ หรือว่าสิวงว่าผิดก็ได้หรือว่าเป็นเด่นนี่ซื้อก็ได้เพราะว่าผมเขียนเขียนเป็นเด่นบนนะครับเขียนเป็นเด่นบน แต่ว่ามันไปหลักร้อยนะหลักร้อยถึงสองงวดติดนะครับก็คือห้าบวกหนึ่งเป็นหก ได้หกเจ็ดแปดออกหกห้าสอง ไปหลักร้อยถึงสองงวดติด จริงๆผมก็ว่าสิพิมพ์แล้วล่ะ เพราะว่ามันไปหลักร้อยสองงวดนะครับแต่ผมก็ยังเอาไว้เป็นเด่นแล้วมันมาหลุดงวดนี้สี่บวกห้าเป็นเก้าได้เก้าศูนย์หนึ่งออกแปดเจ็ดสามนะ ที่มันเข่ายากมากก็ได้ ผมว่าสิทีมแล้วแต่ผมก็เลยบ่ได้ลงให้นะ ศูนย์ บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับเจ็ดแปดเก้าออกเก้าศูนย์เจ็ด นั่น หลักร้อยมันก็ยังไปอยู่เด้เลขเก้านี่แต่เลขเจ็ดกลับมาที่หลักหน่วยแล้วนะครับ อืม เอา รุดไปงวดนะครับงวดนี้ หลักแสนคือเลขศูนย์นะครับสิบบนก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ก็ศูนย์หนึ่งสองนะครับศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองเขากะเอามาเขียนใส่กับตัวนี้ เออ เด่นขึ้นมาอีกนะครับเป็นศูนย์หนึ่งสอง สูตรที่สอง ได้ที่ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ คาดว่าน่าจะมาสิบหน่วยก็เพราะนั้นนะครับเด่นขนาดที่เป็น ศูนย์กับหนึ่งนะครับสิบหน่วยงวดนี้ น่าจะติดหลักสิบหรือหลักหน่วยนะศูนย์กับหนึ่งนะครับ สองกับเก้านี่มันบ่ชนกันนะเด่นขึ้นมาแล้วเด่นสิบหน่วยก็คือศูนย์กับหนึ่งนะครับ ว่าจับตัวเลขไงแน่วะยัง <laughs> ใจเย็นนะครับอันนี้สูตรวิ่ง เด่นบนสูตรหนึ่งลงแล้ว อ่ะก็โอเคนะครับ คลิปนี้เอาแค่เด่นบนมาฝากนะครับมันมันยาวพอสมควรนะเพราะว่าผมก็ต้องอธิบายที่ไปที่มาของมันนะครับให้ฟังนะอันนี้ก็ประมาณสิบกว่านาทีแล้วนะ นี่เด่นบนสูตรหนึ่งลงไปแล้ว วิ่งบนเดี๋ยวลงวิ่งบนให้นะครับวิ่งบนสองสูตร นะแล้วก็เอาวิ่งบนสองสูตรจับประกบ แล้วก็ร้อยบนโดยตรง หน่วยบนโดยตรงนะครับ เด่นบนสูตรหนึ่งสูตรสองนี่ลงให้ไปแล้วนะที่ไปที่มาของมันนะครับ เดี๋ยวจะพอกันคลิปหน้านะครับเพราะว่าคลิปนี้มันยาวไปแล้วผมต้องอธิบายให้ฟังว่าที่ไปที่มาของมันเป็นยังไงนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับรอติดตามคลิปหน้า อ่าสิลงหลักหน่วยโดยตรงแล้วก็หลักร้อยโดยตรงให้นะครับแล้วเมื่อกี้นี่มันชอบมาสิบหน่วยนะ มันชอบมาสิบกับหน่วยที่ว่าได้เก้าศูนย์หนึ่งนี่ นะครับแล้วก็เบิ่งหลักหน่วยโดยตรง ว่ามันสิได้เลขตัวใดนะครับแล้วก็มีหลักร้อยให้นะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ